นะคะ
โอ้โหอันนั้นอันนั้นน่ะเป็นความซวย
อ๋อ
ใช้คำว่าความซวยคือทำพิธีกรคุยแซ่บโชว์เสร็จก็ยืนรอรถแล้วทุกคนน่ะเดินผ่านตรงตึกหลังตรง
อ๋อ
จี เอ็ม เอ็ม เขาก็เดินผ่านไปผ่านมาไม่โดนอะไรระหว่างยืนรอรถอยู่อะไม้กั้น ไม้ที่กั้นรถอ่ะมันก็ตกลงมาฟาด
อ๋อ
อ๋อ
ก็มึนเห็นดาวไปเลย
เอ๊ะเวลาเราเข้าตึกเนี้ยเหรอ
ใช่คือ
ฟาดที่หัวเหรอคะพี่
เอา
มันตกลงมาฟาดหัวดิ
ต้องโดนโอ้โหแหละ
ใช่แล้วก็มึนไปเลยก็ลงไปนั่งคือรู้ตัวอีกทีคืออุ้ยอันนี้ต้องขอบคุณมากยังไม่มีโอกาสขอบคุณเลยคือพี่ปีเตอร์คอป
เอา
อ๋อ
พี่ปีเตอร์คอปคือมีคนบอกว่าพี่ปีเตอร์คอปแบบมาอุ้มไปขึ้นรถ
อืมอืม
เพราะว่ายามเยิมหรือคนแถวนั้นเขาก็ไม่กล้าอุ้มเราไงเออ
อ่าอ่า
ตอนนั้นคือวูบไปเลยเหรอพี่หนิง
มันไม่ได้ถึงกับหมดสติแต่ว่ามันมึนอ่ะคือมันตกลงมาฟาดฟาดตรงเนี้ยอ่
อืมอืม
โหอันนี้คือซุดเลยคือก็เป็นหนักต้องอุ้มขึ้นรถตู้อย่างเงี้ยเหรอ
า ก็อุ้มขึ้นรถตู้ไปแล้วด้วยความที่พอขึ้นรถตู้ไปเสร็จมันก็ก็คือมึนๆนะ
ค่ะ
มึนๆแล้วก็อาการสักพักมันก็ดีขึ้นก็บอกบอกบอกผู้จัดการว่า เดี๋ยวไปถ่ายรายการให้ เดี๋ยวนะดูสิสมอง
นี่
เดี๋ยวก่อน
เออ
ไปถ่ายรายการให้ให้ให้ปั้นจันกับให้พิษก่อนเพราะว่าน้องขอคิวมานานแล้วไปถ่ายรายการให้น้องก่อนสักชั่วโมงนึง
อ่า อืม
ค่ะ
ทุกคนก็ถามว่าไหวไหมไอ้เจ้าเด็กสองคนก็บอกว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวผมแคนได้นะ
อ่า
เราก็บอกว่าไหวไหวไหวคือเรารู้ว่าเราเราเป็นคนทำงานเบื้องหลังอะเราก็จะรู้ว่า
เขาเตรียมงานแล้ว
เขาเตรียมงานแล้วก็ไปถ่ายให้เขา
อ่า อืม
แล้วพอถ่ายเขาเสร็จก็สปิริตก็แรงกล้ามากพอเสร็จแล้วก็ไปโรงพยาบาลหาหมอ
อ่า
แล้วเป็นไงบ้างคะ
อ่าใช่คุณหมอว่าไงบ้าง
พักกี่วัน
คือจริงๆที่ที่ที่มันมันเจ็บอะเพราะว่ามันอะไปฟาดมันเขาเรียกมันฟาดลงตรงเนี้ยค่ะตรงกลางหัวแต่ว่ามันเหมือนมันไปเอฟเฟกต์กับ
อ่า
กระแทก
ตรงหลังคอที่ครั้งที่แล้วอะที่เราเคยล้มไปเมื่อสองสามปี
อืม
อ่ามันก็เลยมีอาการแบบปวดปวดแล้วปวดลงหลังอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เห็นต้องดามคอใส่
อืม
ไม่ใช่ต้องดามค่ะมันเป็นมันเป็นเขาเรียกเวลาเราทำงานห้องตัดอ่ะมันต้องนั่งอยู่บนคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะให้ใส่แบบ
อ่า
ไอ้ที่เหมือนเขาเรียก soft คอนิ่มๆอะกับไอ้ที่รัดหลังอย่างเงี้ยค่ะให้
อ๋อ
บังคับให้ตัวเราตรงๆอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อแล้วเรากี่กี่อาทิตย์ผ่านไปคะเนี่ยมี
อันนี้ผ่านมา สามได้ไหมสามอาทิตย์
สามอืม
หรือหรือเกือบเดือนแล้วมั้งน่าจะถึง
ฟาดฟาดคออะไรไหมคะ
โอ้โหฟาดเคราะห์หนักมากคือเอาจริงๆแล้วไม่มีใครสงสารหนิงเลยนะคนที่รายการหรือคนที่รู้เรื่องก็บอกว่า คนคือนึกนึกตึกหลัง จี เอ็ม เอ็ม บอกป่ะ
อ่าอ่าค่ะ
คนเดินผ่านไปผ่านมาไม่มีใครโดนอ่ะ
ไม่โดนอืม
เออจริงนี่อยู่เข้าตึกประมาณสามพันรอบไม่มีใคร
ก็ไม่มีใครโดนหนิงก็แล้วหนิงอะไปไปยืนรอรถอะจุดตรงนั้นอะประจำก็ไม่โดนเหมือนกันเลยเออ
อ่า แล้วมัน
มัน
มันจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรต่อไปในอนาคตไหมคะพี่หนิงตอนเนี้ย
ไม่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 
ไม่เป็นใช่ไหม
สาธุอย่ามีอะไร
อ๋อไม่
ไม่มีอะไรนะ
อันนี้ยังจำจำสามีได้อยู่ไหมคะ
อ่าโอเค
จำได้จำได้จำหน้าทุกคนได้อยู่
อ่า
หมอบอกว่าไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรยังไงใช่ไหมพี่หนิง
โอเค
อ๋อไอความน่าเป็นห่วงใช่ป่ะความน่าเป็นห่วงเนี่ยพอหนิงว่ามันเป็นความโชคร้ายบนความโชคดีตรงที่ว่าพอเราพอเราเราหาหมอเสร็จ
อืม
เราก็จะรู้สึกเอ๊ะทำไมข้างเนี่ยมันเหมือนมันไม่มีแรง
อ๋อ
แล้วจริงๆไออาการไม่มีแรงเนี่ยมันเป็นมันเป็นมาตั้งแต่สองสามปีที่แล้วที่มันล้มไปแรงๆ
อ๋อ อืม
ปรากฏหมอเขาก็ไปเช็ค เอ็ม อาร์ ไอ เช็คอะไรอย่างละเอียดเขาก็บอกว่ามันมีเส้นเลือดอะ อยู่จุดหนึ่งอ่ะมันตีบ
อ๋อ
เหมือนเหมือนเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองมันตีบอยู่เส้นนึงแต่ไม่ได้อันตราย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาบอกไม่ถึงขั้นต้องไปผ่าต้องไปอะไรแต่ว่าให้เราอ่ะ ไปทำกายภาพเอ่อทีทีแล้วก็ไปเหมือนคล้ายๆมันจะมีวิธีฝังเข็มของคุณหมอเขาที่โรงพยาบาลให้เส้นตรงเนี้ยมันคลายแล้วมันไม่รัดพอมันไม่รัดเนี่ยเส้นเลือดมันก็ไม่ถูกบีบ
อืม
เราก็จะไม่แบบไม่เกร็งไม่เมื่อยไม่ปวดอะไรอย่างเงี้ยอ่านั่นแหละ
เอ็นดู
เอ็นดูตัวเองมากอ่ะ
โอ้เราเราไปไหว้ไปอะไรมาแบบว่า
โอ้ อ๋อเนี่ยเตรียมไหว้พระ เตรียมไปทำบุญแล้ว
เออเอออันนี้อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยอืมค่ะอันนี้เกี่ยวกับมูละครหรือเกี่ยวกับว่า
เอออันนี้ต้องเตรียมทำบุญแล้วใช่ ค่ะ ก็ทุกอย่างมูละครด้วยเพราะละครจะออนแล้วสิบห้าสิงหาฝากด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ก็เรื่องสุขภาพเรื่องอะไรด้วย
อ่ะอันนี้เรื่องโพสต์ฟาดโพสต์ฟาดฟาดใครอะไรยังไงเล่าหน่อย
นี่เราไม่เจอกันนานนะ
เออใช่
จริงๆอันนี้ไม่มีอะไรเลยคือหนิงกับพี่เจี๊ยบอะละครลงพร้อมกันก็ต้องฝากละครว่าของหนิงเองอะลงสิบห้า
เออเออเออ
หนิงลงสิบห้าสิงหาพี่เจี๊ยบเข็มซ่อนปลายพี่เจี๊ยบลงต่อสิบหกสิบเจ็ดพี่เจี๊ยบลงสิบเจ็ดใช่ป่ะ
อ่า
ใช้กัน
ก็เลยก็เลยแล้วมันเป็นละครเนื้อเรื่องที่มันมันเกี่ยวข้องกับกับแคปชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วตอนนี้วีชาเออเขาเรียกอะไร วี ที อาร์ ป่ะ
อ่าอ่าตัวอย่างออกมาแล้ว
ตัวอย่างตัวอย่าง
ตัวอย่าง teaser เออมันก็ออกมาแล้วมันก็คือค่อยๆค่อยๆค่อยๆเผยกับแคปชั่นแต่ละอันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อสรุปก็คือโปรโมทละคร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใช่
เราก็นึกว่าสามีเออ
คนก็ตกอกตกใจอะไรยังไง
โอ้ ยสามีสามีฝากคนนี้ค่ะ
แม่
ว้าย
เออ
เฮ้ยแหวกหน้าแหวกหลัง
จะดูจะดูแลแทนใช่ไหมคะ
ไว้ไว้ไว้ค่ะ
รับสมัครเมียน้อยเออไม่ใช่
รับสมัครค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่มีปัญหาอะไรค่ะใช่
อืม
อืม
อีกหนึ่งเรื่องพี่หนิงคือวันนี้เอ่อขออนุญาตถามอัยการเขา
อ๋อ
อืม
คุณ
เราหนึ่งคนที่แบบติดตาม
คุณแจน
อืมอืม
เออ
ใดๆตั้งแต่เออห้า
อืมอืม
ค่ะ
เดือนแล้วพี่หนิงเออ
อืม
ก็ตามที่อัยการท่านว่า
ค่ะ เออ
แล้วแล้ว
เอาง่ายๆคือเหมือนทุกคนรอความยุติธรรมวันนี้มันก็เป็นผลแล้วเนาะ
อ๋อ
อืมก็ก็จริงๆก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าทุกคนก็รอรอเนอะวันนี้เราก็มันก็ชัดเจนในในหลายๆเรื่อง ก็ก็คงต้องเป็นไปตามนั้นค่ะคือจริงๆก็ก็เราก็เราก็อยู่ภายใต้กฎหมายก็ก็เป็นไปตามนั้น
อืม ค่ะ
แล้วเราของกันหนิงล่ะคะเรื่อง
ส่วนตัวของหนิงใช่ไหมคะส่วนตัวของหนิงก็เอ่อหลังจากวันนั้นที่ที่หนิงไปไปรายงานตัวโดนโดนเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้า
อ่า อ่าอ่า
อย่างของทางคุณจินเองเมื่อวานคุณจินก็ไปเหมือนเขาเรียกว่าไปรายงานตัว
อืม
เมื่อวานนี้อ่าก็ก็ยังยังยังอยู่แค่นี้ค่ะ
ค่ะ อือหือ
อือหือ
ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมใดๆในส่วนของ
ใช่ณณณตอนนี้ในส่วนของหนิงยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมค่ะแล้วในส่วนของวันนี้จริงๆหนิงก็ยังไม่ได้มีเวลา
ค่ะ
ได้ไม่ได้มีเวลาดูดูข่าวว่ายังไงก็เนี่ยเพิ่งเห็นข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อกี้นี้สักครู่นี้เองค่ะ
เออ ค่ะอืมเอาจริงๆส่วนตัวเราด้วยความที่ติดตามเกาะติดเรื่องนี้มาชื่นใจยังไงบ้างแบบเออ
ห้าเดือนห้าเดือนกับคดีแตงโม
ห้าเดือนแล้ว
เออวันเนี้ยมันเป็น
เออ
คือจริงๆหนูว่าหลายๆคนก็คงรอความชัดเจนวันนี้ความชัดเจนมันก็มันก็เป็นไปตามกระบวนการที่หลายๆคนรอคอยก็เป็นคำตอบที่ อันเนี้ยมันก็จะมาพูดไม่ได้หรอกว่าเอ่อจะถูกใจใครไม่ถูกใจใครเพราะแต่ละคนก็จะคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ค่ะ
คือในส่วนของหนิงก็รอแค่แค่ฟังว่าเออกฎหมายว่ายังไงค่ะ
อืม
อืมอืม
ก็เป็นแขกถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเรื่อง
ไม่เจอนาน
นี่เราไม่เจอกันนานมาก
ให้กำลังใจเยอะไหมคะแบบว่าพี่โอ
อ๋อจริงๆจริงๆอันเนี้ยต้องขออนุญาตแบบว่าออกตัวว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวพี่เขาแล้วพี่เขาก็โพสต์ชัดเจนแล้วหนิงว่ามันก็เป็นไปตามที่พี่เขาโพสต์อะค่ะ
อืม
เราเป็นน้องเป็นเพื่อนก็ก็มีหน้าที่ในการในการ support ในการ ในการส่งกำลังใจให้หนิงไม่เคยไปถามว่า ว่าเออ
เรื่องเป็นยัง
เออเรื่องเป็นยังไงอะไรยังไงถึงแม้ว่าโอเคอย่างที่ทุกคนเห็นใน
อ่า
ในไอจีว่าสองวันนี้เจอกันอะไรเงี้ยก็ไม่เคยถามไม่เคยไม่เคยที่จะไปถามอะไรเพราะหนิงเชื่อว่าเรื่องอย่างเงี้ย เดี๋ยวเพื่อนอ่ะสบายใจที่จะเล่าเขาก็จะเล่าเอง
อืม
อ่าแค่นั้น
อืม
แต่กำลังใจดีเนาะ
อืม
ค่ะ
เขาที่เจอ
ซึ่งซึ่งหนิงเจอแกก็กำลังใจดีแกก็บอกว่าโหยทุกคนแบบส่งกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมซึ่งจริงๆพี่จริงๆพี่โอก็เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมพี่หนิงแบบว่า ไม่ค่อยเล่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อจริงๆจริงๆมันเหมือนหนิงว่าแต่ละคนน่ะในในเรื่องของความความเป็นครอบครัวหรือ detail ใดๆอะไรเงี้ยหนิงว่า มันก็เป็นเรื่อง detail ของครอบครัวอืมและต่อให้สมมุติว่าจะมานั่งคุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นเรื่องของเขา
ค่ะ อืม
หนิงไม่สามารถที่จะมานั่งพูดออกสื่อแทนเขาได้แล้วเขาก็ชัดเจนว่าเขาขอพูดแค่นั้นก็คือแค่นั้นเราก็ต้องให้เกียรติสิ่งที่เขาพูดด้วยอะค่ะ
สภาพจิตใจพี่โอและพี่หนิงก็โอเคใช่ไหม
โอเคค่ะโอเคค่ะอือฮะ
จากที่เราได้คุยเนาะ
หนิงไม่ได้หนิงไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดที่มันเป็นข่าว
อ่า
คือปกติเวลาเราเจอกันก็เพราะว่าช่วงปิดเทอมหรือช่วงเนี้ยลูกเราก็จะเจอกันอยู่แล้ว
ค่ะ
คือเราเอาลูกไปเล่นที่บ้านแม่ก็ออกไป
อืม
กินกาแฟกินอะไรกันมันก็จะเป็นแบบนั้นเจอกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นสังสรรค์คุยเรื่องลูกไป
ใช่อย่างเมื่อวานเจอกันก็คือเจอกันเพราะว่าไปงานวันเกิดรุ่นพี่ที่รู้จักด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องส่วนตัวค่ะ
อ่า
อืมโอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่หนิง
ขอบคุณนะคะ
แม่